เรื่องที่ดังที่สุดในสัปดาห์นี้คือเรื่องนี้ครับ คำถามง่ายๆนะ ขายเพราะ <laughs> การขายส่วนหนึ่งของโรงแรมปาร์คนายเลิศโดยผู้ที่เป็นข่าวก็คือเล็กนภาพรครับ หลายคนอึ้งว่าเดียวที่มูลค่าเป็นหมื่นล้านเดียวนี้นั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง และทำไมครอบครัวของนายเลิศถึงตัดสินใจขายพื้นที่ส่วนหนึ่งของโรงแรมที่เป็นตำนาน คืนนี้เราจะได้พูดคุยกับเล็กนภาพรครับ เมื่อกี้ คุยกันถึงพลังงานของของห้องนี้
ค่ะ
นั่งแล้วมันรู้สึกมันมีอะไรมันมี something
มันมันรู้สึกขลังค่ะ คือเข้ามาเนี่ยมันรู้สึกได้ว่าเออหลายหลายคนพูดนะคะขนลุก ทั้งกลิ่นของไม้เก่า ทั้ง energy รอบๆแล้วก็ด้วยพวกเฟอร์นิเจอร์ด้วยอะไรที่เราเก็บเอาไว้เหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ยเขารู้สึกว่าเออมันเหมือนย้อนยุคมันเหมือนกลับเข้ามาในเมื่อสมัยหนึ่งร้อยปีที่แล้วที่บ้านหลังนี้โดนสร้างขึ้นมา
ตอนแรกที่เป็นข่าวทุกคนรวมไปถึงวู้ดดี้ก็คิดว่าไปหมดหรือเปล่า
ทั้งหมดของปาร์คในเลิศเนี่ยสี่สิบไร่ ที่เราขายไปอ่ะสิบห้าไร่ตรงบางส่วนของโรงแรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้คือยังเป็นของครอบครัวอยู่
อาทิตย์กว่าแล้วเนี่ยที่แบบคนแชร์กันเยอะมากหรืออ่านข่าวคน ตกใจจริงๆพอจะพอจะรู้ใช่ไหมว่าเขาคุยกันไปในทางไหน
ตกใจ เอ่อเท่าที่รู้นะคะมีทั้งดีและไม่ดีแล้วก็มีตกใจมีใจหาย มีได้ยินเยอะเลยว่าปิดตำนานปาร์คในเลิศ
อืม
ตอนแรกรู้สึกเสียใจที่ใช้คำนี้
อืม
แต่พอหลังๆทุกคนใช้เนี่ย ว่าปิดตำนานเราก็เลยเอามาคิดว่า เราน่าจะดีใจทุกคนที่เรียกปาร์คในเลิศว่าตำนานเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มาง่ายๆคือคำว่าตำนานเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีคุณเกิดมาแล้วเป็นตำนาน คุณทวดคุณยายรวมทั้งรุ่นของเล็ก เป็นหนึ่งในการสร้างตำนาน แล้วตำนานเนี้ยยังไม่ได้ปิด การขายที่ตรงนั้นไปเพียงส่วนเดียวเนี่ยไม่ได้บอกว่าปาร์คในเลิศปิดตำนาน
อืม
เล็กกำลังจะ ต่อยอด กำลังจะสร้างต่อกำลังจะทำอีกหลายๆธุรกิจ ที่ คุณทวดคุณยายก็เคยทำมากันแล้ว ก็อยากจะต่อยอดตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นตำนานปาร์คในเลิศจะเดินไปอีกอีกไกลค่ะ
ความรู้สึกในใจมันเป็นยังไงในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเชื่อว่ามันมันมีการสื่อสารกับทีมงาน สตาฟ
ค่ะ
ผ่านทางจดหมายฉบับนั้นซึ่งต้องถามก่อนว่าจดหมายฉบับนั้นที่เป็นลายมือของเล็กถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งลายมือเหมือนเด็กป หก มากคุณผู้ชม
ก็แต่ก่อนก็เขียนมายังไงก็เขียนอย่างนั้นน่ะคืออะไรก็อยู่มาแต่มา
เออ
เลยเขียนจดหมายหาแม่กลับมาจากอังกฤษอยู่อังกฤษเลยเขียนจดหมายกลับมาที่บ้านก็คือลายมือนี้
เออ
ก็เป็นลายมือเรา
ตอนที่เขียนจดหมายฉบับล่าสุดที่เขามีการแชร์กันเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างที่เขียนกันอยู่เนี่ยอารมณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไง ในใจคิดอะไร
หลายอารมณ์เลยค่ะพูดตรงคือรู้สึกรู้สึกสะเทือนใจ ใจหาย
อืม
อันนี้คือบอกตรงๆเลยว่าเป็นจดหมายที่ยากที่สุดเท่าที่เคยต้องเขียนมาในชีวิต
เรียบเรียงความคิดในหัวก่อนไหมหรือว่า
เล็กจะโน้ตเอาไว้เราอยากสื่ออะไรกับเขา
อืม
เราต้องบอกข้อมูลตรงค่าชดเชยอะไรก็ต้องชัดเจน ส่วน emotion หรือ ทำไมต้องทำแล้วคุณจะได้ดูได้การดูแลยังไงอะไรเงี้ยอันนี้มาจากใจ
อืม
เพราะฉะนั้นในจดหมายนั้นอ่ะมันมันมาจาก หลาย emotion ข้างในอันนี้ส่วนตัว ก็เลยอยากจะเขียนออกไปออกมาเป็นลายมือเราไม่ชอบไม่อยากพิมพ์อะไรหาพนักงานนะคะ
อืม
คือ อย่างที่เล็กบอกในจดหมายเราอยู่กันมาเป็นครอบครัว เราก็อยู่ใกล้ชิดกันมาเรามีเจ้าของเป็นตัวเป็นตนเดินกันทุกวันในโรงแรมเนี่ยพนักงานจะเห็นตัวเราก็อยากจะให้เขาจับต้องสัมผัส ถึงตัวเราได้กับการเขียนด้วยลายมือตัวเอง
คำถามง่ายๆนะขายเพราะ <laughs>
คือคุยกับที่บ้านมามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มมีคนเข้ามาให้ความสนใจพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะต่างกลุ่มต่างประเทศ คนไทยเองก็เคยถามเหมือนกันว่าเออที่ดินเนี้ยจะขายไหม จนมาหลังๆเนี่ยค่ะก็ได้คุยกับกลุ่ม บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็โอกาสมันค่อนข้างจะ มันอำนวยกัน
อืม
vision ด้วยวิสัยทัศน์มันค่อนข้างจะคล้ายๆกัน
ตอนแรกพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นได้หลายอย่างนี่ใช่ไหมมันอยู่ใจกลางเมือง
ใช่ค่ะ
มันเป็นมันเป็นไป
มันเป็น red zone
ได้ทุกอย่างเลย
มันเป็นค่ะใช่ใช่เป็นได้ทุกอย่างแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าไม่ใช่แค่ใครมาซื้อเราต้องคุยกันว่าใครซื้อแล้วเขาจะเอาไปทำอะไร
ก็เลยก็เลย อืม
ไม่ใช่ว่าเอามาทำเป็นแบบโอ้โห อะไรที่เราไม่ค่อย ภูมิใจ
มีอะไรที่คุณไม่โอเคไหมถ้าเกิดว่ามาตั้งตรงเนี้ย
อยาก อยากให้มันเป็นความทรงจำและเป็นดีกับสังคมมากกว่าอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืมตัวเลขที่เป็นข่าวมันกี่ล้านนะจำได้ไหมที่ที่พาดหัวทุกฉบับมันเป๊ะไหม
จำไม่ได้
มันเป๊ะไหมมันเยอะเหลือเกินนะ
<laughs> ก็
หมื่นแปดร้อยล้าน อันนี้อันนี้ใช่ไหมเล็ก
ค่ะ
หมื่นแปดร้อยล้าน
ค่ะ
มันมีคนมีทีมงานคำนวณใช่ไหม
มีมีมี
คุณไม่ได้คิดเลขเอง
ไม่ได้ไม่ได้จิ้มเองไม่ได้จิ้มเอง
<laughs> ไม่ได้บอกคุณหมอว่าเอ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 าแค่นี้แล้วก็ยื่นเครื่องคิดเลขให้เขา
มีมีทีมแล้วก็มีคนมีที่ปรึกษาแล้วก็ คุยกันเยอะเหมือนกันค่ะในครอบครัวเนี่ยว่าเราโอเคไหมกับหนึ่งเลยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเลขหรืออะไรนะคะโครงการที่จะขึ้นตรงนี้
ทางครอบครัวของเล็กเนี่ยถือแชร์ได้ไหมครับใน ในโครงการใหม่
พิจารณาอยู่ค่ะ
อ๋อยังเขาให้พิจารณาอยู่อ๋อเหรอ ผมว่าคุณเอา
<laughs> ก็ยังก็ยังคุยกันอยู่ยัง
ก็เอาสิทำไมก็เป็น
ก็ยังคุยกันอยู่
ก็เป็นที่เก่าดิใช่ไหมที่ตรงนี้เนี่ยสมมติดัดแปลงเป็นที่ที่คุณบอกเนี่ย มันก็จะทำให้หลายๆอย่างตรงตรง
ดีขึ้นใช่ค่ะเล็กเล็กเชื่อว่าโครงการนี้จะทำให้ พื้นที่แถวเนี้ยไม่ได้เป็นแค่ของที่ของเรานะคะพื้นแถวเนี้ยตรงชิดลมตรงเนี้ยเพลินจิตชิดลมมันจะดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ
ก่อนที่เราจะมาถึงดีลเนี่ยในการขายไปเนี่ย เคยแบบมีดาวหรือว่ามีแบบมีวันๆไหมจะดีเหรออะไรเงี้ยแบบในการซื้อขาย
มีคิด แต่ว่าที่บ้านเล็กเนี่ยค่อนข้างจะอยู่กับปัจจุบัน
อือฮึ
บ้านเล็กชอบเห็นอะไร หนึ่งอยู่กับปัจจุบันสองมองอนาคตที่ดี
ครับ
อย่างที่เล็กบอกเมื่อกี้มันอยู่ที่ mindset คุณช่วงชีวิตช่วงเวลาการตัดสินใจมันอยู่ที่ mindset ของคุณจริงๆ
อืม
แต่เราเล็กเชื่อว่าครอบครัวเล็กเนี่ยต้องการทุกคนละค่ะต้องการเห็นอะไรดีๆอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่ากับที่ดินหรือกับองค์กรหรือกับคำว่าปาร์คนายเลิศก็ตามเนี่ยยังไงยังไงเราก็ต้องทำตรงนี้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
มีคนตั้งประเด็นด้วยนะว่าคุณทวดจะว่ายังไงบ้าง
เล็กมองว่าในเลิศเอง ไม่ใช่ว่าแค่ฉลาดคือในเลิศมีกึ๋น
อืม
ธุรกิจต่างๆที่ในเลิศทำมาเนี่ยไม่ใช่ว่า จะประสบความสำเร็จทั้งหมดนะ
อืม
อันไหนเฟลก็ไม่เคยท้อ ก็ลุกขึ้นมาหาช่องว่างหาโอกาสแล้วก็ทำสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมาอีก
อืม
เขาจะคิดตลอดเวลา เหนือกาลเวลา vision ไกลมาก พี่วู้ดดี้เคยเห็นไหมโลโก้ในเลิศ
ที่เราคุยกัน
ที่เป็นวงกลม
อ่า
แล้วมีกากบาทตรงกลาง
ครับ
คือพรหมวิหารสี่อะค่ะ บางคนเรียกว่าขนมกงเหมือนขนมกง
อืมอืม อืม
มีความหมายนะคะในเลิศตั้งโลโก้นี้ขึ้นมาเมื่อหนึ่งร้อยสามสิบปีที่แล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยซิเรื่องพรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่มีความหมายว่า เมตตา กรุณา มุทิตาแล้วก็อุเบกขา
ครับ
คือเราเกิดมาก็ต้องให้คนอื่นด้วย ไม่ใช่ขี้เหนียวเก็บไว้เองคนเดียว
อืม
คุณทวดทำบุญเยอะมาก แล้วก็เอาหลักการตรงนี้เป็นใช้เป็นหลักการการทำงาน การใช้ชีวิตแบบฉบับของนายเลิศ
วันนี้ดูเหมือนกับว่ามันชัดมากว่าคุณคือคนที่คุมตรงนี้อย่างชัดเจนเหมือนกับว่าทั้งบ้านมองว่าอายุมีพลังสุดตอนนี้
เออบ้านเล็กเล็กมีพี่น้องสี่คน
ครับ
คนโตพี่ลูกแดงเนี่ยค่ะ เขาชอบสร้าง
อืม
construction เขาชอบก่อสร้าง พี่คนโตสร้าง เล็กบริหาร น้องชายชอบ interior ชอบดีไซน์เขาก็มาทำ
อืม
interior กับพี่สาวตอนสร้างเสร็จ
อืม
น้องแพท คนสุดท้อง เขาชอบเกี่ยวกับเครื่องประดับ เกี่ยวกับของสวยงาม มันเป็นสิ่งที่แบบเรียกว่าสี่คนเนี้ยเราทำงานด้วยกันได้อย่างมัน complement กันนะคะ
อืม
มันกลมกลืนแล้วมันก็ไม่มีใครเอ่อเหยียบข้ามเส้นของใคร
จากประเด็นนี้มันมาถึงเรื่องต่อไปคือแล้วยังไงต่อหลายคนถามเรื่องของโรงแรมที่หัวหิน
ปาร์คนายเลิศเนี่ยจะจะต่อยอดยังไงดี ก็มาคุยกันว่าโอเค คุณยายมีที่เยอะ
อืม
ใช่ไหมคะ ก็เอาที่เก่าแก่พวกเนี้ยมาวิเคราะห์กันแต่ละที่เลย สมมติที่ที่หัวหิน อยู่ติดหาดติดทะเล มีบ้านโบราณประมาณ แปดสิบ ปี เราก็เลยคิดว่าโอเค บ้านข้างหน้าเนี่ยจะทำเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารก็ home cooking สไตล์เดิมกับที่เราเคยทำมา เป็นอาหารฝรั่ง แล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมอะค่ะ ยี่สิบห้า ห้อง
เปิดเมื่อไหร่
อีก สอง ปี
อืม
แล้วจะใช้ชื่อของตัวเองคือนายเลิศพาร์คหัวหิน
อืม
เอาเสร็จโครงการเป็นโครงการไปค่ะ
อืม
ไม่รีบทำอันเดียวทำดีๆ แล้วก็ค่อยไปทำ location อื่นต่อ หัวหินเสร็จปุ๊บก็จะไปทำเชียงใหม่ แล้วก็อาจจะมาทำที่กรุงเทพ
แล้วว่าระหว่างที่โลกมันหมุนไปเร็วมากและทุกคนต้องการทุกอย่างให้มันเร็วเนี่ย
ค่ะ
บางทีอาจจะต้องกลับมาใช้ปรัชญาของคุณทวดจริงๆนะ
ใช่
ในการทำบ้านหรือว่าทำสถานที่พักให้มัน refine ให้มันลง detail แล้วถ้าคุณไม่
ค่ะ
happy ก็ยังไม่ต้องเปิด
ทำให้เราแน่ใจก่อนว่าเราเองชอบเราเองโอเคแล้ว ค่อยจะไปบอกคนอื่นว่าโอเคเราเปิดแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
การอยู่แบบนายเลิศเนี่ยค่อนข้างจะเรียบง่าย
อืม
คุณทวดคุณยายก็เองเนี่ยนะคะบอกมาตลอดเลยความหรูหราเนี่ยมันอยู่ได้นานกว่าความฮารุฮารา
<laughs> คุณยะ
คุณยายอันนี้คุณยายท่านผู้หญิงใช่แค่เบสิกไม่ต้องอะไรเยอะแยะ
คุณยายพูดประโยคนี้เลยเหรอ
คนเรานะจริงๆทานสามมื้อเหมือนกัน หมอนก็โอเคอาจจะมี option หน่อยเพราะแต่ <laughs> ลูกค้าแต่ละคนก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหมคะการที่เราต้องอยู่ใน Service Industry เนี่ยมันทำให้เราต้องอยู่กับคนหลายๆ taste หลายๆแบบหลายๆความชอบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีให้เลือกบ้างไม่ใช่ว่าโอ้โหจำกัดในเลิศไม่มีให้เลือกเลยไม่ใช่ แต่ทุกอย่าง back to basic
การเปลี่ยนแปลงวู้ดดี้เชื่อว่าเป็นเรื่องดีเสมอนะครับมันมันมันย่อมดีเสมอดีกว่าบางทีอยู่กับที่แล้วมันมองไม่เห็น
เราอย่าอยู่กับความล้าสมัย
อืม
ล้าสมัยคืออะไรตัวคุณนะที่นี่เก่าแก่ได้แต่ถ้าตัวคุณเนี่ย ไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่พยายามปรับตัวเองไม่พยายาม มองหาสิ่งใหม่ๆเนี่ยเรียกว่าชีวิตเนี่ยจบละ
การปิดเพื่อจะเริ่มอะไรใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องดีเสมอ คนอย่างเล็กไม่ใช่คนธรรมดาครับจับตามองผู้หญิงคนนี้นะครับ เราเชื่อว่าหลังจากนี้ไป เธอจะมีอีกหลายโปรเจกต์ที่ต้องทำให้คุณตาลุกวาว และแน่นอนมาเจอกับเล็กทั้งทีเราไม่พลาดแล้วครับเพราะรู้รู้กันอยู่ครับ ว่าเธอนั้นมีหลายครัวเหลือเกิน เราก็เลยตัดสินใจพาเธอเข้าครัวกับโคเรคิงที่แน่ๆเลยก็คือว่าเธอทราบเกี่ยวกับความดังของกระทะนี้แต่เธอไม่เคยทำนั่นน่ะสิครับ เมนูของเราวันนี้ก็คือ
Côte de Bœuf กับ béarnaise sauce
และเราจะใช้กระทะโคเรคิงในการทอดเนื้อโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ
ค่ะ
คุณเข้าครัวสิครับ
สับเนื้อให้แห้งก่อนนะคะเนี่ย
อืม ทาเกลือกับพริกไทยทั้งเพชรเลยเอาเลยลงเลย
อย่างนี้เหรอ คือเข้าไปที่เล็บมานะคะ เต็มเลย
<laughs> เกลือเสร็จปุ๊บอ่ะพริกไทยต่อ ตบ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 
ตบอะไรตบด้วยอะไร
ทั้งเพชรเหรอฮะ
เพชรเนี่ยนะ
ขออธิบายก่อนนิดนึงว่ากระทะโคเรคิงของเราเนี่ยสามารถใช้ในเตาทุกประเภทได้มันจะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยความหนาของมันเนี่ยเคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทองถึงแปดชั้นแต่ต้องเข้าใจว่าจากรุ่นก่อนหน้านี้มาถึงรุ่นนี้มันมีการพัฒนานะครับการที่ว่ามันหนาปุ๊บเนี่ยความร้อนมันกระจายเร็วคุณก็เลยไม่ต้องใช้น้ำมันในการทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดใช้ตะหลิวอ่ะไม่เป็นรอยเหรอคะ
คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณใช้กระทะแบบอื่นเนี่ยเวลาคุณผัดไปขูดขีดปั๊บเนี่ยสารเนี่ยมันก็จะร่อนออกมาถูกไหมฮะแล้วคุณก็จะ
ค่ะ
digest หรือว่ากินเข้าไปทำให้เกิดโรคต่างๆที่ตามมาซึ่งอันตรายมากนะครับแล้ววันนี้เราก็มีตะหลิวของ Korea King บวกกับกระทะ Diamond Series ซึ่งมันก็เข้ากันเหมือนปี่กับขลุ่ย อ่ะคุณเอาโรสแมรี่ใส่เข้าไปในกระทะครับ เอาเนื้อลงกระทะเลยค่ะเอาลงเลยค่ะ ปกติเนี่ยถ้าไม่มีน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่มีน้ำมันมันก็จะติดกระทะไง
แต่ความ Amazing คือมันไม่ติดด้วยสิ เนี่ย
อืม
เจ๋งไหมล่ะ
เจ๋ง
แต่ต้องขอบอกว่ากระทะเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟร้อนจนเกินไปเพราะว่าความร้อนมันกระจายเร็วมาก
กระจายเร็ว
อ่ะคุณลองฟลิปดูไหมฮะ
มันไม่ติดจริงๆนะเนี่ย
อันนี้ไง มันเจ๋งไหมล่ะ
อืมมันเจ๋ง
เทคโนโลยี King Nano เนี่ยมันทำให้ลื่นขึ้นกว่าเดิมถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นไก่ที่มีหนังมันติดปะ
ค่ะ
ไก่ที่มีหนังแม้กระทั่งปลาทูก็สามารถที่จะทอดได้
ว้าว
ที่แน่ๆขอบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นตามโรงแรมตามบ้านตามอะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถใช้ได้เจ๋งมากแม่ของเล็กก็ซื้อไปแล้วนะฮะ
เมื่อกี้ซื้อไปแล้ว
โอเคผักเสร็จแล้วเอาผักใส่นี่นะครับเล็กใส่จานนี้ครับ
ค่ะ
ปึ๊บ มี red wine truffle sauce แล้วก็
แบเนซอส
นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนแต่บางทีเดี๋ยวนี้วู้ดดี้ชอบแบบนี้แหละถึงแม้มันจะเรียกว่า
ค่ะ
béarnaise แต่ว่าชอบกินแบบ grill อย่างนี้เลย การทำความสะอาดเล็ก
อะค่ะ
ปกติแล้ว
กระดาษเลยเนี่ยนะ
yes โชว์ให้คุณดูว่าเวลาเขาเช็ดกันเนี่ย ที่เห็นในโฆษณาเนี่ยคุณแค่ทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบางคนบางบ้านเนี่ย
ค่ะ อ๋อมันก็คือจะออกแล้วก็คือเชื้อโรคจะไม่ได้เกาะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
นี่ไง โชว์ให้ดูเลยคุณก็สามารถจะทำเมนูอื่นต่อไปได้เลยเท่านั้นเอง
ว้าว
กระทะนี้มันมีไทเทเนียม coating นะฮะเราสามารถที่จะเช็ดได้เลยทันที
อ๋อแสดงว่าเชื้อโรคเนี่ยจะไม่เกาะ
ถูกต้องเชื้อโรคเกาะกระทะจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณเล็กตอบ
ถูกไหมคะ อันตรายต่อสุขภาพ
เวลาคุณทอดอาหารโดยที่คุณไม่ต้องใช้วัตถุดิบที่มันเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือไม่ต้องใช้น้ำมันความรู้สึกเพลิดเพลินในการทำอาหารมันก็เกิดขึ้นดังนั้นประสบการณ์ในการทำอาหารโคเรคิมก็คือความสุขหรือ happiness ที่ได้รับจากการทำนั่นเองบอกทุกคนนิดนึงว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคน เมื่อกี้มึงพูดถึงชีวิตความรักมึงอ่ะ
อืม
มึงวกเข้ามานิดนึงอ่ะกูจะถามมึงตรงนี้ว่าทำไมกับโยเกิร์ตเนี่ยมันรออะไรวะ
รู้สึกผิดเหมือนกัน ที่โอเคสี่ปีครึ่งยังไม่แต่ง ที่เป็นพิธีกรงานแต่ง สมมติร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่งหย่ากันหมดแล้วนะตอนนี้ แต่ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ฟัง โอ้ยไปได้กันไปด้วยกันได้ดีมาก แต่พอแต่งงานปุ๊บตุ่ม
เป็นไปได้ไหมว่ามึงกลัวที่จะสูญเสียโยเกิร์ตถึงขั้นมึงไม่กล้าแต่งงาน
ไม่เคยบอกใครมาก่อน แต่ใช่